เดินอยู่บ้าน
หมู่บ้านเหรอหมู่บ้านไม่น่าไม่น่ามีหรอกหมู่บ้านนะผมคิดว่าน่าจะเป็นที่อื่น
อ้อมอยู่
มันเอาเข็มทิศมาด้วยมันเอายาอะไรมาเต็ม
อ๋อพี่เองเจอแล้ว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 เจอเจอแล้วเจอแล้วใครใครใครหมอบใครหมอบอยู่หมู่บ้านเนี่ย
ฮะ
ไอคิวหรือเปล่า
ไม่ไม่ผมเดิน
โอเคโอเคยิงเลย
อยู่ตรง เดินออกบ้านแล้วกำลังเดิน
ไป
อ่าถ้าไม่ใช่ก็ยิงเลย
ไม่ไม่พี่ผมดักคนอยู่เป็น
ใจ <laughs>
มันบอก
คน
ต้อง
<laughs> ตัวระเบิดตายแล้วพี่ <laughs> เรียบร้อยมึงเจอกูกูบอกแล้ว
ไอ้ skill ขับรถน่ะทำยังไงมันถึงจะ แรกๆมันถึงจะสตาร์ทติดพี่จะได้ขี่เรื่อยๆตอนเนี้ยถ้า
ใส่ถุงมือครับ
นะ
ใส่ถุงมือไง
สร้างตรงไหน
ที่เดิม
ไม่เอา โจ่งแจ้งนะเข้าไปในป่าใช่ไหม
ที่เดิมเลย จะทำรอบนอกใหญ่ๆเลย
อืม ชัดโพด
เอ้ย มันเล่นเป็นเวลากลัวเลย
ระเบิดมาวางเล่นอยู่แล้ว
เอ้ยอย่าไปกลัวดิ
เออ
กินน้ำเยอะตัวละครกินน้ำเยอะแท้
เฮ้ย กูเจอมึงละ
เยี่ยม
ยิงเลยไหม พี่
ยิงเลย
ไปยิงไปยิงไปยิงไป
หลังหิน หลังหินหลังธงอ่ะ
ตายหนึ่ง
โอเค
ก่อน
เนี่ยไปลงยูทูบ
มันคานอยู่มันคานอยู่มันคานอยู่ข้างบนข้างบน ไปหนึ่งไปหนึ่งอย่ายิงให้ยิงให้ไปหนึ่ง
ลงลง YouTube แต่แนวเจ้าของได้เปรียบไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันก็ไม่อยากไปที่นั่นหรอกที่
รถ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 
บอกว่าพี่พี่ที่ให้ดูก็คือทำแปลกๆเหมือนเหมือนไม่เหมือนใครไงแบบว่าตัวเองจะไม่รอดแต่รอดอะไร
หมอบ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 อย่าอย่าโผล่อย่าโผล่หมอบหมอบมันขับหนีขับหนียิงมันยิงมัน
ตาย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 
สวยสวยสวยตายหมดตายหมดตายหมด
เจ็ดไม่